ระเบียงหน้าคอนโดครับ มาอยู่กับเจ้านี้ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบักแงว เป็นผลไม้หายากฮะ ตระกูลเดียวลิ้นจี่ภาษาไทยเรียกหงอนไก่ ที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่งทางอีสาน แต่ต้นมันสูงมาก สูงกว่าต้นมะพร้าวอีกเยอะ หากินยากมากนะ หนึ่งปีมีครั้ง ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละจะมี บางบ้านที่มีก็สุกแล้ว ที่บ้านของผมยังไม่สุก ก็ได้มาแค่นี้ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ คนไทยบางท่าน ยังไม่เคยทราบว่าคืออะไรแล้วกินยังไง